หอบหืดเป็นโรคอะไรต่ออะไร เห็นเขาพูดกันพวกเด็กๆเกิดมาแค่สิบกว่าวันยี่สิบวัน เป็นโรคหอบ เพราะจากอะไรจากมลภาวะจากอะไรต่ออะไรต่างๆฉะนั้นถึงว่า คุณสมบัติผู้มั่งคั่งและจะตั้งอยู่ได้นาน รู้จักหารู้จักการเก็บรักษารู้จักการจับจ่าย ไม่สุรุ่ยสุร่าย เป็นผู้มีศีล ดูที่ว่าเรายังไม่เป็นผู้มั่งคั่งแต่เรามีคุณสมบัติอันนี้หรือยัง ศีล เป็นสิ่งประจำใจเราได้หรือยัง ฉะนั้น การท่องไปในโลกกว้าง เราจะท่องไปแบบไหนในโลกกว้างนี้ เราจะแสวงหาสถานที่ ที่จะนำพาตัวเองให้พ้นไปจากวัฏฏะ หรือเราจะไปเที่ยว หรือเราจะไปดูบ้านดูเมืองเขาแค่นั้น แต่ถ้าหากเราจะไปแสวงหา สถานที่ที่จะนำพาเราไปให้พ้นจากวัฏฏะ มันไม่น่าจะยากเลย อย่างทุกวันนี้ สถานที่ต่างๆอะไรต่ออะไรต่างๆมีพร้อมหมดทุกอย่าง แต่เราไม่ได้มุ่งไปถึงเรื่องที่เราจะข้ามวัฏฏะ เราไปสนใจในเรื่องอื่นมากกว่าที่เราจะข้ามวัฏฏะ ไปดูดิ ถ้าพวกที่มาจากกรุงเทพเวลากลับไปนี่ไปแวะดู ที่พิพิธภัณฑ์บ้านไอ้ช่องเขาขาด ว่าความเป็นเฉลยมันเป็นยังไง เฉลยศึกสงครามญี่ปุ่นมันเป็นยังไง กับเราอยู่ปัจจุบันนี่เทียบเคียงกันได้ไหม เราเป็นสงเฉลยของภพชาติไหม รู้ไหม ว่าเราก็เป็นเฉลยถึงเหมือนกัน แต่เราเป็นเฉลยของภพชาติยิ่งใหญ่กว่าเฉลยศึกสงคราม เฉลยศึกสงครามเมื่อเวลาเขาจบสงครามเขาก็แลกตัวเฉลยกันได้ แล้วก็เป็นอิสระ แต่เฉลยของภพชาติ เรายังจะต้องตกอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพ วนเวียนอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปที่ไหนเลย ดีไม่ดีก็ตับตกไปที่อบายภูมิสี่ เพราะไม่ได้เคยคิดเลยว่าเราอยู่ เพื่อจะทำประโยชน์ ให้กับตัวเอง เพื่อจะข้ามวัฏฏะ แต่แล้วเราไม่ได้คิดถึงเรื่องวัฏฏะที่มันเป็นภัยของการท่องเที่ยวเลย เราอยู่อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน ฉะนั้นมันจะต้องอยู่อย่างที่ว่าเราเป็นเสลยศึกสงครามลองดู เราจะต้องขนขวายแค่ไหน การเป็นเสลยศึกสงคราม เขามีอาวุธอยู่ในมือนะเราจะไปอี้อะไรไม่ได้เลย เสลยศึกสงคราม เขาเอาอาหารมาให้กิน จะกินก็กินนะไม่กินเขาถึงเวลาเขามาเก็บ เคลียร์หนอนออกแล้วก็ถึงกิน อาหารก็เหม็นเน่ามีกระทั่งหนอน นะ ไปดูที่เขาเป็นเสลยศึกสงคราม อย่างเสลยศึกสงคราม ทุกวันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันหรอก อยู่ในห้องมืดตลอด เอาเสลยออกมาจากห้องมืดจะเอามาปล่อย เป็นอิสระ ยังมาปล่อยเวลากลางคืน ก็มาผ้าผูกตาออกมา แล้วก็ให้ไปหาที่มืดๆแล้วก็ถึงปล่อย เพราะอะไรถ้าเอาออกมาในที่สว่างเลยตาจะบอดทันที นะ เพราะอยู่ในห้องมืดมาหลายวัน ฉะนั้นถึงว่าการเป็นเฉลย ยิ่งเราเป็นเฉลยของภพชาติโอ้โห เรามานิ่งนอนใจกันอยู่ทุกวันนี้โอ้โหอยู่อย่าง อิสระเสรี อยู่อย่างภาคภูมิใจอยู่อย่างไม่คิดเลย ว่าเราเป็นเฉลยศึกสงคราม ก็เลยไม่คิดหาทางจะออกก็อยู่กันไปอย่างนั้น ก็อย่างตอนนี้มลภาวะสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า เราพูดเมื่อ ยี่สิบปีก่อนโอ้ยคนมาลงขันเราเลย เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า คนมาลงทอดพระป่าเราเลย ว่าพระอยู่ในป่าในเขาทำไมรู้เรื่องในบ้านในเมือง อะไรต่ออะไรต่างๆโอ้ ก็ดูพระอยู่ในป่าเขารู้จักเรื่องในเมือง ดีกว่าคนอยู่ในเมืองซะอีก เขาถึงกล้าพูด ตอนนี้เป็นยังไง มีคนทำอัตกรรมวิบากเท่าไหร่วันหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง เกิดจากมลภาวะเกิดจากสิ่งแวดล้อม แล้วเข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งเท่าไหร่ โรคทางเดินหายใจโรคจิตเวชโรคอะไรต่ออะไร ไม่มีที่ในโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลท้องกรุงนี่ก็ไม่มีที่ แล้วบัดนี้ก็เอาพวกจิตเวชไปไว้รวมกันกับพวกคนไข้ปกติ คนไข้ก็ระแวงพวกจิตเวชพวกจิตเวชก็ระแวงคนไข้ที่จะมาทุบ โอ้ไปจะหน่วยเลิกกันมันไอ